สวัสดีครับก็ชีวิตชาวบ้านครับผม ขอไก่นะครับเนาะอืม โอ้เห็ดขอกำกับท่านครับผม เออคนหาไข่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดน จ้ะ บ่นะ พักจากภาคอยู่พี่น้องเลยเออ ไข่อยู่สมองครับผมเออ เอามาไข่อยู่สมองรถ อืม โอ้ จ้ะพี่น้อง <laughs> ผมมาเฮียอยู่พี่ก็มี บ่นะ ไข่ถิ่มน้ำเงาครับพอครับแปรครับโอ้ครับเนาะเห็ดของน้ำมันท่านอะไร ไก่พันไข่เนาะครับเนาะอืมเห็ดของน้ำมันบ่ท่าน เออ เห็ดของโว้ยมองอยู่ หาไข่ไป ทดแดงครับไปเลยเก็บไข่ทางพุ่นอืม เพิ่นกันทางเก็บกิน <laughs> เออไข่ทางพุ่นเนาะครับเนาะอืม อืม ไข่อยู่สมองแล้วครับผม เออ เฮีย โอ้ย ผมมาไข่ไปน้ำผีครับผมอืม ดูมองว่าไข่ก็ได้ ไข่ทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วครับผมเอ้ย น้ำเจ็บกับท่านมันเศร้าไข่ถิ่มไปนี่ อืม ครับผมไก่ไข่เนาะอืมไก่บ้านได้ติดขอกแล้วมันบ่ทันนะครับเนาะมันก็ไข่ทั่วทิพย์ทั่วแดนเอาสารคลิปนะครับเนาะอืม อืมแม่หนึ่ง นี่มาไข่ร่วมกันครับผม เต็มอาญาเลยนี่มาไข่ร่วมกันไว้ จังเพื่อสิบ่บ่บ่ เออ นี่ก็ ติดขอกเราสิง่ายไปทางคุณเนาะครับผมอืม ติดขอกอยู่นะครับเนาะเอาครับผมคลิปนี้